ขอเจริญธรรม และนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ผู้มีความใส่ใจในเรื่องของความดี และบัดนี้ ขอเชิญท่านทั้งหลาย ร่วมนั่งสมาธิอบรม เจริญสมาธิปฏิบัติ ภาวนาพร้อมกันไป และฟังอุบาย ในการปฏิบัติอบรมศึกษาประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้รู้ชัดรู้แจ้งรู้จริง ตามแนวทางของคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อไป ในการพิจารณาในเรื่องของพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ท่านได้สอนอบรมศึกษาประพฤติปฏิบัติ ก็ต้องมาพูด และต้องมาสาธยาย ในเรื่องของข้อปฏิบัติของคุณพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ผจญมาร เพราะธรรมชาติธรรมดาแล้วเนี่ย ชีวิตของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะนำมาสาธยาย เพื่อจะให้มีความเข้าใจในเรื่อง ของสัจธรรมวัฒนธรรม ที่แท้จริง ในเรื่องของการอบรมศีลอบรมภาวนาและปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามศีลตามธรรม พระพุทธเจ้า พระองค์นามว่าสิทธัตถกุมาร พระองค์พิจารณาเทวทูตทำเสียได้แก่ความเกิดแก่เจ็บและตาย เมื่อพระองค์พิจารณาไตร่ตรองโดยสติปัญญาอันแจ้งชัดแล้ว พระองค์ได้ออกบวช เสด็จพิเรศกรมคืนนี้ออกบวช ที่พิจารณาว่าก่อนที่จะออกบวชนั้น ได้ผจญกับพญามาร พญามาร มา เป็นมโนภาพ มาขัดขวาง พญามารเป็นมโนภาพคือจิตของพระองค์ มาขัดขวางว่า ขอสมณโคดม ขอสิทธัตถะนั้นอย่าออกบวชเลย หากท่านไม่ออกบวชภายใน3 วัน 7 วัน 15 วัน จะมีสมบัติ เกิดขึ้น ทั้งสี่ทิศ ขุมหลักกอง กองทั้งสี่ทิศ กอง นั้นมีมหาศาลแต่ละกองแต่ละกอง เท่ากับเมืองของท่าน อย่างละหนึ่งกอง ขอท่านจงเสวยสุข อย่างผาสุกเถิด อย่าได้ออกบวชเลย การออกบวชนั้น เป็นการทรมานตนให้ลำบาก นักบวชทั้งหลาย ไม่มีเวลาที่จะมีความสุขเลย มีเวลาอย่างเดียวก็คือมีความทุกข์ให้แก่ตนเอง การดำรงชีพอย่างนักบวชนั้น ไม่เหมาะสมกับท่านเลยสิทธัตถะ ดูก่อนสิทธัตถะ จงเสวยสุขอยู่ในราชวังเถิด แล้วท่านจะอยู่อย่างผาสุก ความแก่ความเจ็บความตายจะไม่มีแก่ท่านแน่นอน อย่าออกบวชเลย นั้นเป็นต้น พระพุทธเจ้าพิจารณาว่า แม้สมบัติจะเกิดขึ้นทั้งสี่ทิศและแปดทิศก็ตามที แม้กระนั้นก็ไม่พ้นจากความทุกข์และความเศร้าโศก เราก็ไม่พ้นจากความแก่เจ็บตาย มนุษย์เกิดมาในโลกนี้ไม่มีใครล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปได้ แล้วด้วยสาเหตุใดจะเป็นไปได้ด้วยความสงบและความสันติก็หาไม่ ดูก่อนพญามาร เราทราบแล้ว เรารู้แล้ว อย่าห้ามเราเสียให้ยากเลย ด้วยสาเหตุนี้ ต่อให้มีภูเขาสูงเสียดฟ้า ขวางเรา เราก็จะเสด็จออกบวชแน่นอน ด้วยสาเหตุนี้ และพระองค์ก็ชนะกิเลสมารได้ในที่สุด ต่อมา กิเลสมารก็ตามผจญพระองค์อยู่ตลอดเวลา โดยมโนมายา มโนเศรษฐามโนมายานั้น ตอนที่พระองค์กำลังแสวงหาพระอาจารย์บวชแล้ว นั่นเป็นต้น พระองค์แสวงหาครูบาอาจารย์ไปทั่วสารทิศ พิจารณาว่าจะต้องมีพระอรหันต์อยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นแน่แท้ เราจะต้องแสวงหาพระอาจารย์ เพื่อเป็นพรหมมุนี พุทธมุนีให้แก่เรา เวลาเราออกไปปฏิบัติธรรม ต้องหาตัวอย่างที่ดี เพื่อจะดำเนินครองวิถีธรรม ซึ่งเป็นบูรณาจารย์ของเรา ออกแสวงหาที่ใด ก็ไม่มีอาจารย์องค์ไหน ที่จะถูกมัชฌิมะของท่านเลย ไปเจอเดรัจฉีปริพาชก และนิครนชีเปลือย พญามารเข้าสิงสถิตใจอีกครั้งหนึ่งว่า ขอท่านจงพิจารณาเถิด ศาสดาเหล่านี้ทุกๆคนหลงทางทั้งหมด ไม่มีใครบอกทาง ซึ่งเป็นทางนิพพานให้ท่านได้เลย บุคคลประเภททรมานตนก็ท่านได้รับความทุกข์ความลำบาก เสียเวลาเปล่า จงกลับไปเถิดสิทธัตถะ ดูก่อนสิทธัตถะ การที่ท่านออกบวชนั้น ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเท่านั้น กลับตัวยังไม่สาย กลับไปเสพสุขในราชวังอย่างเก่าเถิด ด้วยสาเหตุนี้ สิทธัตถะจึงพูดว่า เราออกบวชแล้ว ด้วยจิตใจที่ตั้งมั่น ใน มหาโพธิสัตว์ ปัญญาญาณของเรานั้น อยากรู้ว่า พญามาร คือความรู้เท่าไม่ถึงการ ความขี้เกียจ ความมักง่าย ความเห็นแก่ตัวความเห็นแก่กิน เป็นอุบาย เป็นบริวารของพญามาร แล้วด้วยสาเหตุใด เรานั้น ย่อมสละเสียจากความทุกข์ เรานั้นย่อมสละเสีย จากความ เห็นแก่ตัวเห็นแก่กินเห็นแก่นอน ด้วยความสุขทั้งปวงเป็นบ่วงของกิเลสมาร เราจะไม่ทิ้งสัจจะ ในการเป็นพระผู้ปฏิบัติ ในการเป็นนักบวช ผู้แสวงหาโมกขสัจจะ อย่าทำให้เราเสียกำลังใจเลยดูก่อนมารผู้มีใจบาป เรารู้แล้วเห็นแล้วว่าเธอกำลังเกลี้ยกล่อมเรา ทำให้เราเป็นคนหล่อแหละโลเล เรานั้น ย่อมไม่หล่อแหละโลเลตามเธอนั้นด้วยสาเหตุนี้ ต่อมาพญามารเลยหายไปนั่นเป็นต้น สิทธัตถะ ได้ออกแสวงหาครูบาอาจารย์อีกครั้ง จนไปถึง พระอาจารย์ทั้งสอง ซึ่งเป็นพระฤาษีชื่อทกลาบุตรอลดาบุตร ท่านเป็นฤาษี ผู้มีตบะธรรมสูงมาก ท่านอบรมศึกษาประพฤติปฏิบัติ บูชาไฟ และเข้าประพฤติปฏิบัติฌานสมาบัติ อบรมศึกษาประพฤติปฏิบัติจิตสงบระงับ พระสิทธัตถะ โยคีสิทธัตถะเห็นเกิดความศรัทธา นี่แหละคืออาจารย์ของเรา และ กราบ ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ ท่านพระอาจารย์พระดาบสทั้งสอง รับโดยดุษฎีภาพ และให้ปฏิบัติธรรม ฝึกฌานสมาบัติและฝึกการบูชาไฟ และในสุดท้าย ท่านก็ปฏิบัติศาสนกิจ ซึ่งเป็นพราหมณกิจของ นะ พระฤาษีได้ จนในที่สุดได้บรรลุฌานสมาบัติชั้นสูง กล่าวว่า ท่านพระอาจารย์นั่งสมาธิได้ ทีละ1 เดือนถึง2 เดือน การเข้าฌานสมาบัติใหญ่ ในการทดสอบกสิณไฟ ท่านก็ทำได้ เช่นพระอาจารย์ สามารถทำให้ไฟลุกขึ้นได้ โดยไม่ต้องจุด โยคีสิทธัตถะก็ทำได้ ประการต่อมาพระอาจารย์นั่งสมาธิได้ถึง2 เดือนถึง3 เดือน ท่านพระโยคีสิทธัตถะก็ทำได้ เป็นความปลาบปลื้มยินดีของท่านพระอาจารย์ทั้งสองเป็นอันมาก กิเลสมารเข้าแทรกอีกครั้ง กล่าวว่า พญามารเข้าแทรกว่าดูก่อนสิทธัตถะ ท่านเป็นพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ดูสิปฏิบัติไม่นาน ก็เก่งมากกว่าพระอาจารย์สักอีก อาจารย์ของท่านรู้ไหม ปฏิบัติเกือบตลอดชีวิต ก่อนจะได้ วิหารธรรมอันประเสริฐ ท่านเป็นผู้วิเศษแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้ว เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ขอให้กลับ ไปโปรดคนในราชวัง พระบิดาและพระมเหสีเถิด นี้เป็นต้น พระสิทธัตถะโยคี จึงพิจารณาไตร่ตรองโดยแยบคายว่า นั่นคือกิเลสมาร ขัดขวางและปกปิดดวงตาของเราอีกแล้ว จึงนั่งไตร่ตรองพิจารณาโดยปัญญาอันแจ้งชัด และทดสอบ จนในที่สุดจึงรู้ว่า ตนเองยังไม่ได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์และยังไม่ได้เข้านิพพาน แต่อีกเหลืออีกไม่มากนัก จึงหากลอุบายเพื่อออกจากพระอาจารย์ โดยละมุนละม่อม โดยใช้ปัญญาถาม ท่านพระอาจารย์ว่า ดูก่อนท่านพระอาจารย์ วิหารธรรมของท่านนั้น เป็นพระอรหันต์ได้บรรลุพระนิพพานหรือไม่ พระอาจารย์ทั้งสองกล่าวว่า ตอบว่าใช่ วิหารธรรมของเรานั้นได้บรรลุพระนิพพานแน่นอน ท่านโยคีสิทธัตถะว่า ดูก่อน ท่านพระมหาบรมครู พระมหาอาจารย์ ท่านเป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธาของสานุศิษย์รวมถึงข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้ากล่าวว่า พระนิพพานคือความสงบระงับ คือที่สุดแห่งกองทุกข์อันบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอทดสอบได้หรือไม่ ด้วยสาเหตุนี้ ต่อมาสิทธัตถะว่า ข้าพเจ้านั้น ยังมีกิเลสตัณหาอยู่หรือไม่ แล้วนั่งสมาธิประพฤติปฏิบัติ จนออกจอกถอนจากสมาธิ ต่อมาเดินไปใน เดินออกจากอาสมของพระฤาษี เดินไปทั่วสารทิศจนเข้าไปสู่ โรงเรือน นะซึ่งเป็นแหล่งซ่องสุมของโสเภณี นั้น จนในที่สุดโสเภณีเกิดความเห็นพระสิทธัตถะ คือโยคีเกิดความกำหนัดยิ่งนัก พระโยคีสิทธัตถะ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ จนในสุดท้าย องคชาตของท่านได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง พระโยคีสิทธัตถะได้รีบกลับทันที แล้วกลับมาทูลพระอาจารย์ว่า ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ วิหารธรรมของท่านยังไม่พ้น ยังไปไม่ถึงพระนิพพานเลย ด้วยสาเหตุนี้ พระอาจารย์ถามว่า ขอเธอจงแถลงไขเถิด ด้วยสาเหตุนี้ องคชาตของข้าพเจ้าเคลื่อนไหวอีกครั้ง ข้าพเจ้าเดินไปที่โรงเรือนซึ่งเป็นแหล่งซ่องสุมของโสเภณี มากนัก นางเกิดความกำหนัดในข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็มีความกำหนัด โดยไม่รู้ตัว อนุสัยอาสวะกิเลสตัณหานอนเนืองอยู่ในขันธสันดานนั่นเป็นต้น พระอาจารย์ทั้งสองไม่ยอมเชื่อ ว่าโยคีสิทธัตถะต้องการทำลาย ลัทธิของเราหรือไม่ ต่อมา โยคีสิทธัตถะท้าทายว่าท่านพระอาจารย์ ข้าพเจ้า ไม่ต้องการท้าทายท่านแต่ต้องการกราบลาพระอาจารย์ เพื่อแสวงหาโมกขธรรม ไปสู่ป่าใหญ่เพื่อปฏิบัติเข้าสู่นิพพาน เมื่อได้บรรลุพระนิพพานแล้วข้าพเจ้าจะกลับมาสอนท่าน แนะนำ ตกลงกันไว้อย่างนั้น ท่านพระอาจารย์ทั้งสองกล่าวว่าไม่เชื่อ โยคีสิทธัตถะ ด้วยสาเหตุนั้น จะทำยังไงดีล่ะพระอาจารย์ มีลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งคน ลูกสาวของนาง มีเพื่อนหลายคน ที่เป็นนางโสเภณี ก็ตกลงกันว่าให้นางโสเภณีนั้น เข้ามา ยืนเรียงตัว นั้น ต่อหน้าพระโยคี ต่อหน้า พระอาจารย์ทั้งสอง ต่อมาพระอาจารย์ทั้งสอง อยู่ดีๆนั้นองคชาตของพระอาจารย์ทั้งสองก็เคลื่อนไหวอีกครั้ง พระอาจารย์ทั้งสองรีบไล่นางโสเภณีกลับ ที่ และหญิงนั้นทันที จึงพนมมือขึ้น ว่า ดูก่อนโยคีสิทธัตถะ ท่านกล่าวถูกแล้ว กิเลสตัณหายังไม่หมดสิ้น ด้วยสาเหตุนี้ เรานั้นขออวยพร ให้ท่านไป ไปเถิด เมื่อได้บรรลุพระนิพพานขอท่านจงกลับมาสอนเราด้วย ด้วยสาเหตุนี้ ด้วยสาเหตุนั้นว่า ข้าแต่พระอาจารย์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาในการลบหลู่ดูหมิ่นลัทธิของท่านแต่ประการใด แต่เพราะกิเลสตัณหา นั้นมี นอนเนืองในขันธสันดานเป็นอันมาก ข้าพเจ้าจึงไม่แน่นอนใจ นักพรตส่วนใหญ่ ผู้ปรารถนาในความสุข และปรารถนา ความสุขนิรันดรคือพระนิพพาน จงทำกิเลสตัณหาให้ขาดสิ้น ความกำหนัดอย่าได้มีเถิด โทสะราคะโมหะจะได้มีเถิด ถึงกระนั้น ข้าพเจ้าขอขมาลาโทษต่อท่านพระอาจารย์ และลัทธิของท่าน ด้วยการ ทำประทักษิณและความบริสุทธิ์ใจอย่างยิ่ง และกราบลาพระอาจารย์ทั้งสอง บ่ายหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่ อีกครั้ง ต่อมาเมื่อสิทธัตถะนั้น เดินทางไปอยู่ป่าใหญ่เพียงผู้เดียว สมัยนั้น โยคีทั้งห้าก็คือปัญจวัคคีย์ ยังไม่ทราบว่าสิทธัตถะ โยคีสิทธัตถะไปสู่ป่าใหญ่แล้ว สอบถามมาตามลำดับ ในที่สุด ก็ทันกันตามลำดับ และเจอโยคีสิทธัตถะกำลังนั่งบำเพ็ญตนอยู่ ต่อมาพระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า เข้าไปกราบและนมัสการ แล้วถามกันจะรู้เรื่องว่าจะเป็นผู้อุปถาก พระสิทธัตถะเอง ขอให้ท่านโยคีสิทธัตถะฟังเราก่อนดูก่อน ท่านโยคี สิทธัตถะผู้เป็นผู้อ่อนกว่า เราเป็นผู้แก่กว่า ขอแนะนำวิหารธรรมที่ท่านทำได้ยาก และโยคีท่านใดทำได้ หรือฤาษีท่านใดทำได้ จะได้บรรลุพระนิพพานแน่นอน กล่าวไว้ตามไตรเวทเห็นแจ้งชัดแล้วชี้ และยกไตรเวทขึ้นมา นี่คือไตรเวทที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนเป็นพันปีแล้ว ถ้าผู้ใดทำได้อย่างนี้ จะได้บรรลุความเป็นพระอรหันต์แน่นอน แล้วกล่าว ขอท่านจงทำตามไตรเวทนี้เถิด ทำตามคำสอนในตำราคัมภีร์นี้เถิด การทรมานตนของพระโยคีสิทธัตถะนั้น ทรมานยิ่งนัก นั้นเป็นต้น ใช้การนั่งสมาธิโดยไม่เคลื่อนไหว อดข้าวอดอาหาร กั้นลมหายใจ ใช้การกำปั้นจนเล็บทะลุงอกขึ้นมาจนหลังทะลุหลังมืองอกขึ้นมาเป็นลำดับ ใช้ฟันข่มฟันใช้ลิ้นข่มเพดาน จนลิ้นกับฟันแข็งเป็นหิน ตาเหลือกตาลานเป็นต้น ผมก็ยาวลงลัง ไม่อาบน้ำไม่เคลื่อนไหวเป็นอันขาด เป็นต้น ทรมานตนอย่างลำบากยากเย็นยิ่งนัก จนในสุดท้าย พระพรหมนิมิต ให้พบกับทางประเสริฐอีกครั้ง โดยพิจารณา ให้เห็นพินสามสาย สายแรกคือย่อหย่อน สายที่สองคือตึงเกินไป เกินการกระทำของพระองค์ตึงเกินไป จึงไม่ใช่หนทางในการบรรลุพระนิพพานเลย การบรรลุพระนิพพานนั้น จะต้องเดินตาม ของที่เป็นมัชฌิมะของสัมมาปฏิบัติคือ มัชฌิมปฏิปทาญาณ ต่อมาพระองค์จึงลดละทางทั้งสองเสีย คือทรมานตนสองการประกอบตัวผูกพันในกาม ปุถุชนมีมากยิ่งนัก นักบวชในโลกนี้มีมากยิ่งนัก ส่วนใหญ่ประกอบตัวผูกพันในกามยิ่งนัก เพราะวุ่นวายในโลกยิ่งนัก ติดในรูปเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ยิ่งนัก จึงไม่สามารถหลุดพ้น จากวัฏสงสารได้ จำพวกที่สองคือจำพวกโยคี หรือพระฤาษี ที่ทนทรมานตนเองเพื่อปรารถนาคุณวิเศษคือพระนิพพานคืออย่างเรา ก็ไม่ใช่ทาง พระองค์จึงค้นพบมัชฌิมปฏิปทาญาณสัมมาปฏิบัติได้แก่มรรคมีองค์แปด รวมทั้งสิ้นทั้งหมดคือศีลสมาธิปัญญา ได้แก่เห็นชอบดำริชอบ การงานชอบ เจรจาชอบเลี้ยงชีวิตชอบสติชอบความเพียรชอบ สมาธิชอบ ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา ด้วยสาเหตุนั้น ด้วยสาเหตุว่า ท่านค้นพบมัชฌิมปฏิปทาญาณได้แก่มรรคมีองค์แปด รวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จแล้ว ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา บริสุทธิ์บริบูรณ์แล้ว พระองค์นั่งสมาธิอีกครั้ง ด้วยสาเหตุนี้ย้อนไปว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเกิดความเสียศรัทธาว่า โยคีสิทธัตถะนั้นได้หวนกลับมาเป็นคนมากๆบริโภคอาหารเช่นเคย เหมือนเก่าไม่ยอมอดอาหาร ไม่ยอมกระทำทุกขริยาตามไตรเวท ตามคำสอนของพวกตน หันบริโภคอาหารตาม ปกติ จึงพากันเบื่อหน่ายแล้วหนีจากพระองค์ไปเสีย ต่อมาพระองค์นั้น จึงได้หวนคิด ว่าการประพฤติปฏิบัติจึงเข้าสู่นิพพาน จะต้องอยู่โดดเดี่ยวเป็นเอกตาคือเอกาเป็นต้น ต่อมาได้บำเพ็ญตนอีกครั้ง การบำเพ็ญตนอีกครั้งนั้นคือการนั่งสมาธิโดยไม่ถอน พระองค์อธิษฐาน ลอยถาดทอง และพิจารณาว่า ก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ มีพระนางคนหนึ่งชื่อพระนางสุชาดา ได้นิมิตฝันว่า มีเทวดามานั่งอยู่โคนต้นโพ และผู้ใดได้ถวายข้าว มธุปายาสคืออาหารทิพย์นั้น ผู้นั้น จะได้เป็นบุตรของพระผู้เป็นเจ้า จะได้ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ของพระผู้เป็นเจ้า เป็นมงคลอย่างยิ่ง ต่อมาพระนางจึงนำข้าวมธุปายาสไปถวาย พระพุทธเจ้าคือเทวดานั้นเป็นต้นตามนิมิตฝัน เมื่อพระพุทธเจ้า บริโภคอาหารมื้อเป็นมื้อแรกและมื้อสุดท้ายของพระองค์ ได้ลอยถาดทองและพญานาคอยู่ใต้ นะ แม่น้ำ คงคามหาสมุทร ได้รับรู้แล้ว ว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงมาแสดงฤทธิ์ให้เห็นนิมิตเป็นภาพ เป็นพญานาค9 เศียร 10 เศียร หรือ100 เศียร108 เศียรเป็นต้น และแสดงฤทธิ์ และอย่างฤทธิ์ให้กลับคืนสู่สภาพเดิม และอนุโมทนาสาธุและกลับสู่ พื้นบาดาลดังเดิม ต่อมาพระพุทธเจ้า พระโยคีสิทธัตถะจึงเชื่อแน่ว่า เราจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน และที่สำคัญ ถาดทองนั้นลอยทวนน้ำ ก่อนจะตกลงสู่พื้นบาดาลนั้นเป็นต้น ด้วยสาเหตุนี้พระโยคีสิทธัตถะได้นั่งสมาธิอีกครั้ง พระองค์ผจญมารอีกครั้ง เมื่อพระองค์นั่งสมาธิ อบรมศึกษาปฏิบัติเวทนา แรงกล้าขึ้น ทางจิตใจก็ฟุ้งซ่านวกวนหมุนเวียนวุ่นวายไป ในสุดท้ายพวกพญามารทั้งหลาย ได้มาทั้งสี่ทิศแปดทิศ มาทวงผลบุญมาขับไล่สายส่งพระองค์สารพัดสารเพ ว่า อาสนะนี้เป็นของเราสิ่งใดก็ไม่มีของท่านเลย โยคีสิทธัตถะท่านจงหนีจากที่นี่เสีย จงไปให้พ้นจากที่นี่ที่ตรงนี้เป็นที่ของเรา ถ้าไม่ไปเราจะฆ่าให้วายปราณนั้นเป็นต้น ว่าแล้ว พระสิทธัตถะจึงอ้างเอาพระแม่พื้นธรณี ว่า ขอให้แม่ธรณีเป็นพยาน ในการสร้างบารมี10 ทัศของเราจากอดีตจนถึงปัจจุบันด้วย พระพุทธเจ้า5พระองค์10พระองค์28พระองค์จงเป็นสักขีพยานให้เราด้วย เราจะไม่ถอนจากสมาธิ และอธิษฐานจิตครั้งสุดท้าย ขอตายในท่าสมาธิ พวกพญามารได้ยิงธนูไฟ ได้พากันเผาไฟ กระโจนมาสี่ทิศแปดทิศเป็นหาผล ทั้งดาบมีดหอกธนูไฟ และทั้งงูเสือช้าง ในที่สุดก็แพ้ภัย แม่ธรณีขึ้นมาบีบมวยผมเป็นน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ไล่พญามารหายไปสิ้น ในสุดท้าย ก่อนที่พระองค์จะได้ตรัสรู้ พญามารประจนอีกครั้ง ลูกสาวพญามารนั้น นามว่านางราคะนางตัณหา นางอรตี มาโยโยนพระองค์อีกครั้ง พญามารเข้าสู่พระองค์อีกครั้ง พระองค์พิจารณาร่างกายเป็นของซากศพน่าเกลียด ว่าดูก่อน มารผู้มีใจบาป เราไม่ยินดีไม่พอใจในร่างกายนี้ อันเป็นแหล่งซ่องสุมคือหลุมโสโครกเป็นของสกปรกสิ้นดีเป็นซากผีเป็นของเน่าเป็นของเปื่อย เป็นหมูหนอน แล้วด้วยเหตุใด ขอเธอจงสงบเถิด และในสุดท้ายความกำหนัดของพระองค์ก็สิ้น อาสวะของพระองค์ก็ขาด จนเข้าสู่จตุปฌาน และพระนิพพาน ก็ได้ เห็นรู้แจ้งแก่พระองค์ สิ้นแล้วจากภพชาติ พระองค์ชนะโลกชนะมารทั้งสี่ทิศแปดทิศแล้ว ด้วยพระนิพพาน คือที่สุดแห่งกองทุกข์จบแล้วสิ้นแล้วนั้นเป็นต้น กล่าวถึงการผจญมารของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความทุกข์อย่างยิ่งที่พระองค์ได้ฝ่าฟัน ในการออกบวชเป็นนักบวชประพฤติปฏิบัติธรรม เช่นเดียวกันอย่างพวกเราทั้งหลาย ท่านอุบาสกอุบาสิกา ที่มีจิตใจยังไม่ตั้งมั่นเลย มีความโลเลและมีความโรแหละเป็นที่ตั้ง และไม่รู้ว่า จะกระทำอย่างไรเหตุใด แล้วด้วยสาเหตุใด ขอท่านทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจ อบรมสติอบรมปัญญา อบรมภาวนาสร้างความดีเถิด จงจิตใจตั้งมั่นเหมือนพระผู้เป็นเจ้า โยคีสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วด้วยสัจจะด้วยขันติด้วยบารมี10 ทัศ ขออุบาสกอุบาสิกา ตั้งจิตตั้งใจให้ดี ให้มีบารมี10 ทัศให้เกิดขึ้นเถิด บารมี10 ทัศอยู่ที่ใครก็อยู่ที่เรานั่นเอง ฐานะบารมีคือการให้ ศีลบารมี คือการถือศีล เนกขัมมบารมีคือการออกบวช ปัญญาบารมีคือการใช้ปัญญาพิจารณากองสังขาร วิริยะบารมีคือการใช้ความเพียร ขันติบารมีคือการใช้ความอดทน สัจจะบารมี นะคือการอธิษฐานสัจจะ อธิษฐานบารมีคือตั้งจิตอธิษฐาน เมตตาบารมีคือมีจิตเมตตาเสมอ อุเบกขาบารมี คือ รู้จักปล่อยวาง ทัสสะบารมีจิตนั้น ต้องเจริญฌานสี่ และสุดท้าย ให้เข้าสู่ ความสงบระงับของจิตคือปัญญาวิปัสสนากรรมฐาน จบแล้วสิ้นแล้วในบารมีทั้งปวง ด้วยโพธิสัตว์ จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ คำสอนนี้ ขอให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านพร้อมทั้งพระภิกษุสงฆ์ องค์สามเณร ให้พากันตั้งจิตตั้งใจอบรมศึกษาปฏิบัติ ฝ่าฟันอันตรายก็คือจิตใจของตัวเอง พยายามต่อสู้จิตใจตัวเองตั้งมั่น ในภาวะจิตภาวะใจของตัวเอง อย่าให้กิเลสตัณหาเหล่านี้ครอบงำท่านได้ และพากันตั้งใจอบรมศึกษาประพฤติปฏิบัติสร้างความดีอบรมสมาธิต่อไป และขอเจริญธรรม